วัดจากความสามารถเลยครับ เพราะว่าความสามารถคือเท่าเทียมกันแน่นอนครับ จะให้เปรียบคำว่าสงสารเป็นให้กำลังใจดีกว่าคำว่าสงสารมันอาจจะทำให้คนพิการคิดว่าตัวเองไม่มีค่า
ตรงจุดนี้แหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เขาจะเข้าสู่สังคมในอนาคตได้อย่างไม่มีคำว่าพิการ ไม่มีคำว่าไม่พิการ มีความเป็นหนึ่งเดียวกันกลมกลืนกันอยู่แล้วครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สปอตไลท์ นะครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเรานำเสนอเรื่องราวของนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนะครับเพื่อให้สังคมเข้าใจพวกเขามากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเข้าใจชีวิตของคนพิการที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยคนอื่นๆด้วยนะครับแน่นอนว่าก็จะมีทั้ง แนวคิดที่ซ้ำกันความรู้สึกที่เหมือนกันนะครับแต่นี่ก็สะท้อนให้เห็นว่าคนพิการมีความรู้สึกมีความคิดแบบนี้วันนี้ก็เช่นกันนะครับเรื่องราวของสองพี่น้องที่เป็นนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยประเภทจักรยานนอนปั่นก็จะมาทำให้คุณผู้ชมเข้าใจคนพิการมากยิ่งขึ้นนะครับ คนพี่มีชื่อว่าพงศานะครับส่วนคนน้องมีชื่อว่าพงชัยนามสกุล ญาณฤดีนะครับซึ่งในวันนี้ไม่เพียงคุณผู้ชมจะเข้าใจเรื่องราวคนพิการเพิ่มมากขึ้นทั้งสองคนยังสะท้อนให้เห็นถึงโอกาสสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับว่าโอกาสมีความสำคัญอย่างไรเพราะว่าทั้งคู่มาจากพื้นที่บนดอยสูงในจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ปกติทั้งคู่เรียนหนังสือวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมาซ้อมกีฬาเช้านี้มาแต่เช้านะครับเริ่มซ้อม 7 โมงแล้ววันนี้ที่อากาศเชียงใหม่ค่อนข้างหนาวนะครับทำให้ มีผลต่อสภาพร่างกายของ สิงห์ซึ่งเป็นคนพี่
ใช้ซ้อมวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ผมซ้อมวันหนึ่งอย่างน้อย2 ชั่วโมง
อากาศหนาวๆอย่างนี้มันส่งผลต่อ อาการเราไหมครับ
ส่งผลครับเพราะว่ามันปวดกระดูกครับมันจะทำให้ปวดกระดูก
ยังไงบ้าง ครับที่ผมวัดอุณหภูมิ14องศา
ครับ
ก็คือแต่มันต้องซ้อมมันเนาะ
ใช่ครับ
เหรอมันปวดกระดูก ทุกครั้งที่หนาวก็เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะการที่หนาวมันจะปวดทั้งตัวเลยครับ
ใช้เป็นไหมครับถ้าอากาศหนาว
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นใช่ไหมครับนี่ปกติเนาะ
ครับ ใช่ครับ
Why they have the glove like this?
They can't grab. When they turn, the hand will go off.
ด้วยความพิการของเขาครับก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะก็คือเขาไม่สามารถกำมือได้หรือบีบมือได้ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีถุงมือโดยเฉพาะไว้สำหรับล็อกแขน แล้วก็พันล็อกไว้สำหรับขาจะปั่นจักรยาน มันจะได้ไม่หลุดครับ
ความพิการของผมกับน้องครับ เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนครับ เริ่มหมดแรงตั้งแต่อายุ 10 12 ครับ
ครับ
มันจะค่อยๆอ่อนแรงลงเรื่อยๆ
อืม
เริ่มอ่อนแรงตั้งแต่ม.2
ครับ
แล้วก็ ค่อยๆอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆต้องมานั่งวีลแชร์ครับ
ตอนนี้ กำลังแรงของเรามันใช้ได้ขนาดไหนบ้าง
มือไม่สามารถกำได้แต่ ยกแขนยกขาได้ปกติของผมก็เหมือนกันครับแต่
ครับ
ถึงแม้ว่าข้อมือมันจะไม่มีแรงแต่ส่วนอื่นมัน แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมครับสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
เสียงนี่มันเกิดจากอะไรครับ
ก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนเป็นมันก็ค่อยๆหายไปเหมือนกันครับจะเวลาพูดมันจะเหนื่อยหน่อยครับ
ครับ
มันทำให้เสียงพูดไม่ค่อยดัง ตอนพูดก็ไม่เหนื่อยแต่เสียงมันยัง ได้ยินชัดมากไม่ชัดมาก
ครับ
Okay, let's go.
โอเคครับ
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าสำหรับคนที่มีความพิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ต้องมาเล่นกีฬาที่ต้องใช้กำลังอย่าง hand cycling หรือว่าจักรยานนอนปั่นนั้นมันเป็นความท้าทายที่ทั้งคู่ตัดสินใจเลือกมาเล่นกีฬานี้ครับ
ตอนนั้นมีโค้ชเขาก็เลยไปคัดตัวที่โรงเรียนก็เลยเข้าไปลองสมัครดู คัดตัวดู ก็ไม่คิดว่าที่จะติดครับ
มัน
ที่ไปคัดเพราะว่าหนึ่งคือผมได้ยินว่ามันเป็นกีฬาใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นกีฬาจักรยานด้วย
อืม
ซึ่งเป็นกีฬาที่แบบมันตรงกับความต้องการพอดีครับเพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบใช้ความเร็วครับผมรู้สึกมัน น่าตื่นเต้นดีอยากลองครับ
ครับ
รู้สึกว่ามันท้าทายดีครับ
อืม
แล้วก็เรามาปั่น มี ได้ออกกำลังกายด้วยดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆ
ครับ
You want to go from A to B,
Yes.
everybody needs the same power. So they need to work 4 times harder.
That's why they have to put more effort.
Exactly. Especially when it's going up. But when going up is very challenging.
พอมาเป็นนักกีฬาคนพิการเคยผ่านสนามไหนมาแล้วบ้างครับ
ของผมผ่านสนามที่ สำคัญที่สุดคือ2สนามครับ
ที่ไหนครับ
สนามแรกคือที่มาเลเซียเป็นรายการแรกครับที่ได้ขึ้นแท่น
ครับ
เหรียญทองครับแล้วก็ได้ มีคะแนนขึ้นเป็นอันดับ2ของโลกครับแชมเปี้ยนชิพครับประเภทถนน
อืม ครับ
แล้วก็ อีกรายการหนึ่งที่สำคัญคือรายการ ชิงแชมป์โลก
ครับ
ที่เบลเยียมครับของผมก็รายการใหญ่3รายการ
ครับ
ชิงแชมป์โลก2รายการที่เบลเยียมแล้วก็รายการใหญ่สุดที่พาราลิมปิกที่โตเกียวเคยได้เหรียญชิงแชมป์เอเชียที่ทาจีนหนึ่งรายการ
ทาจิกิสถานได้เหรียญอะไรครับ
ได้เหรียญทองครับ
ชิงแชมป์โลกเหมือนกันครับ
ชิงแชมป์เอเชีย
ชิงแชมป์เอเชียครับ
ชิงแชมป์เอเชีย
และท่านในเชิงอนาคต2คนนี้ถ้ามองในทัวร์นาเมนต์หน้าๆนี่มีโอกาสอะไรบ้างครับ
ก็มีโอกาสนะครับก็คือตอนนี้ก็คือให้เขาพยายามโฟกัสกับการซ้อมให้เต็มที่มากกว่า
ครับ
ก็คือ ผลอันดับอะไรเงี้ยก็คือเป็นเราแปลว่าเรื่องในอนาคตที่เขาจะฝึกซ้อมได้ไปในอนาคตครับ
การมาเล่นกีฬาเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเราอย่างไรบ้าง
โอ้เปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ
ครับ
เป็นคนจากที่ไม่สู้กลายเป็นคนที่สู้ครับ
ครับ
จากคนที่ ไม่มีเป้าหมาย กลายเป็นคนที่มีเป้าหมายครับสอนให้เราเป็นคนมีวินัย
ครับ
มีความอดทน
ครับ
มีสติมีสมาธิ อยากได้อะไรก็ซื้อมาด้วยตัวเอง
ครับ
โดยที่ไม่ต้องขอพ่อแม่ แล้วก็ ทำให้ร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นนิดหน่อยครับ
ครับ
สร้างบ้านให้พ่อแม่ครับแล้วก็ซื้อรถ แล้วก็ส่งน้องชายเรียนครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระดับมัธยมครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งก็จบไปแล้วครับ ต่อให้เราเป็นแบบนี้เราก็ ทำเพื่อครอบครัวได้ ก็รู้สึกภูมิใจครับก็รู้สึกภูมิใจครับภูมิใจมากที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้
ครับ
และอีกอย่างก็คือ ได้รับใช้ชาติเลยครับทำเพื่อชาติ
ครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หลังจากที่ทั้งคู่รับใช้ชาติในฐานะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยก็ได้รับโอกาสเข้ามาเรียนหนังสือในโควต้าของนักกีฬาคนพิการนะครับตอนนี้ทั้งคู่เรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะวิทยาการการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ เรียนกี่โมงครับสิงห์
เรียน8:30ครับ
8 โมง
ครับ
ห้องเดียวกันเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับห้องเดียวกันครับ
อ๋อละ ในห้องมีกี่คนครับเนี่ย
แล้วมีประมาณ50กว่าคนครับ
เหรอครับคณะนี้ใครเป็นคนเลือกครับ
ผมเลือกเองครับ
เลือกเองเลยตั้งใจ
เลือกตามความชอบครับ
แล้วชัยเหรอครับ
เลือกเองครับ
เลือกเองเลยครับตอนนี้เรียนคณะอะไรนะครับ
ครับ คณะวิทยาการจัดการครับ
อ๋อเดี๋ยวจะต้องเรียนวิชาอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้เป็นวิชาการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ครับ
ชั้นไหนอะเรียนชั้นไหน
ชั้น13ครับ
13นะ
ครับ การเรียนสำคัญกับคนพิการมากครับเพราะว่าอาจจะทำให้ อนาคตเรามีโอกาสที่จะได้เข้าไปทำงานกับ บริษัทใหญ่ๆครับ
ครับ
มันพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนสมบัติ
ครับ
ล้ำค่าที่ จะช่วยต่อยอด อนาคตให้ คนพิการหลายๆคนได้สามารถ นำไปต่อยอด ทำเป็นอาชีพได้
ฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อยๆ 5 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชัน sum sum คือผลรวม
คือเหมือนอยากใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ก็เลยทำทุกอย่างเองหมด ไม่ขอให้ใครช่วยประมาณนี้ครับการเรียนรู้มันดีต่อคนพิการมากเลยครับเพราะว่าเป็นท้าบทเรียนท้าแบบเหมือนคนทั่วไปมาให้กำลังใจเขาอะเพราะว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าคนทั่วไปเขาได้มองเราอีกแบบหนึ่งได้มองว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาเรียนรู้ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้คนทั่วไปหลายๆมองเราเป็นแรงบันดาลใจของเขา
ครับ
ค่ะเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็รู้ว่าเขาต้องใช้ชีวิตที่พยายามมากกว่าเราเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบนับถือใจเขาพวกเขามากๆบางทีคนทั่วๆไปเรารู้สึกว่ายังลำบากเลยและสำหรับคนพิการนะคะเขาต้องใช้ชีวิตลำบากกว่าเรามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นถ้ามีอุปกรณ์มีสถานที่อะไรที่มันรองรับการใช้ชีวิตให้เขา สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเรามองว่าดีต่อพวกเขามากๆเลยค่ะจะมองเขาเหมือนกับคนทั่วๆไปค่ะมีสิทธิ์มีเสียงมีโอกาสที่จะได้รับพอเหมือนกับผู้คนเราจะปฏิบัติกับเขาเหมือนกับเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง
ผมเห็นว่า คนสองกลุ่มเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันทางการเรียนการสอนเขาสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ตรงจุดนี้แหละครับผมคิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เขาจะเข้าสู่สังคมในอนาคตได้อย่างไม่มีคำว่าพิการไม่มีคำว่าไม่พิการนะครับเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตของเขาอยู่ได้ผมว่าเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันนะครับและเขาสามารถที่จะช่วยเหลือกันจนไปถึงฝั่งได้นะครับผมคิดว่าเขามีความเป็นหนึ่งเดียวกันกลมกลืนกันอยู่แล้วครับผม
โอกาสมันไม่ได้มีไว้สำหรับคนพิการอย่างเดียวครับอย่างคนทั่วไปที่ไม่มีโอกาสก็มีเยอะครับอย่างเช่นแถวบ้านผมนะครับหมู่บ้านผม จะมีหลายๆคนนะที่เป็นคนทั่วไป ที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลยในฐานะที่ผมเป็นคนพิการผมมีโอกาสเยอะกว่าเขาอีกครับใช่ครับเขาก็ถือด้าน การรักษาพยาบาลเขาแทบจะไม่มีโอกาสเลยบางคนแล้วทางในหมู่บ้านก็จะเป็นทางแบบ คดเคี้ยวเข้ายากความ จะเร็วก็จะเข้าถึงยากหน่อยครับ คนพิการหลายๆคนเขาจะไม่ชอบคำว่า สงสารคนพิการส่วนมากเขาจะไม่ชอบคำนี้เลย เพราะว่า เขาอยากพิสูจน์ตัวเองอยากใช้ชีวิตเหมือน คนทั่วไปครับ
การใช้ชีวิตของคนพิการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า แต่มากกว่าแค่เรื่องของแรงบันดาลใจนะครับ ก็จะมีเรื่องของความเข้าใจที่ทั้งสิงห์และก็ชัยมักจะสอดแทรกลงไปทุกครั้งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพูดสร้างแรงบันดาลใจ อย่างในวันนี้มาพูดให้กับเพื่อนๆในห้องฟังเรื่องของแรงบันดาลใจ แต่ก็สอดแทรกให้สังคมให้เพื่อนๆเข้าใจคนพิการเพิ่มมากขึ้นในมิติต่างๆครับ
สามารถจะไปพูดในงาน ระดับจังหวัดครับผมเคยไปที่เพชรบุรีที่หนึ่ง ชะอำที่หนึ่งแล้วก็แม่ฮ่องสอนที่หนึ่งครับ เคยไปพูดล่าสุดที่แม่ฮ่องสอนครับ รู้สึกว่าสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายๆคนได้ครับได้รู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ก็คืออยากให้เข้าใจด้วยกัน จากกิจกรรมร่วมกันระหว่างคนทั่วไป กับคนพิการบ่อยๆครับกิจกรรมที่ ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเรา จะสามารถช่วยเหลือกันยังไงจะ
ให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะเนาะ
ครับ อยากให้เปรียบคำว่าสงสารเป็นให้กำลังใจดีกว่าเพราะว่าคำว่าสงสารมันอาจจะทำให้คนพิการคิดว่าตัวเองไม่มีค่าครับ แต่ถ้าให้กำลังใจอาจจะทำให้คนพิการหลายๆคน ได้ลุกขึ้นสู้มา แล้วก็คิดว่า ตัวเองทำได้ อยากทำในสิ่งที่ คนอื่นเขา สนับสนุน เราสามารถทำให้แบบคำว่าเท่าเทียมมันกลายเป็นแบบเหมือนลดเส้นบางๆลงมาทำให้คนทั่วไปกับคนพิการอยู่ด้วยกันได้ และด้วยการเข้าใจซึ่งกันและกัน การเห็นอกเห็นใจ คนสองกลุ่มนี้ อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขได้ครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ทีนี้พอมาใช้ชีวิตเองอ่ะเรื่องกินข้าวเนี่ยพี่เห็นเนาะสิงจังหวะเคี้ยว ต้องช้อน เท้าคางต้องจับคางของชายเองต้องสองมือทำไมต้องอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าแขนมันไม่มีแรง
เออ
ข้อมือมันไม่มีแรงครับ
ครับ
ครับผม เวลาเคี้ยวกรามมันจะไม่ค่อยมีแรงครับ
อืม
ผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ช่วยดาม
อ๋อ
ใช้ข้อมือดามเพราะว่ามันไม่มีแรงเคี้ยวครับ
อืมแล้วตอนนั้นที่ตัดสินใจ ออกมาจากที่บ้านอย่างเงี้ยใครเป็นคนชวนใครนะ
ไม่มีใครชวนใครคือต่างคนต่างอยากออกครับที่ผมกล้าตัดสินใจเพราะว่าถ้าอยู่แต่ในบ้านไปตลอดชีวิตมันดูไร้ค่าเกินครับ
ครับอืม
อย่างน้อยถ้าออกมาถึงแม้ว่า มันจะลำบาก หรือว่าเจออุปสรรคอย่างนั้นก็คือบทเรียน
ครับ
ผมรู้สึกสงสารพ่อแม่ครับ
อืม
ที่ต้องดูแลเรา
ครับ
ไปตลอดชีวิต อันนี้ก็ ใจ อยากจะออกจากบ้านไม่อยากเป็นภาระครับครอบครัวครับ
ครับ
เหตุผลที่ตัดสินใจคือไม่อยากเป็นภาระครับแล้วก็ไม่อยากอยู่ไปประมาณครับ
ครับ
อยู่แต่ในบ้านไม่ทำอะไร คอยแต่ให้พ่อแม่ช่วยเหลือ
ครับ
มันรู้สึกอึดอัดครับ
ครับ
รู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองครับ
อะไรที่มันยากที่สุดในการฝึกตัวเราเอง
อันที่ยากที่สุดก็คือ การเข้าสังคมครับ การเข้าสังคมตอนแรกมันจะยากมาก เพราะว่า หนึ่งด้วยเสียเรา ไม่มีครับ
ครับ
พูดจามันเสีย เขาฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ครับ
ตอนแรกผมพูดจาแทบไม่มีใครฟังออกเลยครับ ตอนแรกรู้สึกแย่นะครับ ก็อะไรที่เคยทำได้ ก็ไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมอะไรที่ทำสะดวก ก็ต้องทำ อีกลำบากกว่าเดิม
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ทั้งคู่มาเรียนหนังสือที่ราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่หอพัก อาทิตย์ละ1คืนก็ต้องคอยดูแลตัวเองอะไรที่ทำได้ก็ทำเองนะครับ ห้องนี้อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องของชัยคนน้องนะครับกำลัง รีดผ้าอยู่ นี่ชัยต้องรีดของสิงห์ด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
รีดให้พี่ด้วย
ครับผม
มันมีอะไรที่เราทำได้บ้างมีอะไรที่เราทำไม่ได้บ้างอะไรที่เป็นข้อจำกัดเรื่องของสภาพร่างกายเรา
ก็รีดผ้ารีดได้ปกติ
ครับ
ทำได้ทุกอย่าง มีแค่ติดกระดูกยังติดไม่ได้
เพราะว่าอะไรอะทำไมถึงติดกระดุมแล้วรู้สึกยาก
เพราะว่าตีไม่ได้นิ้วมันขยับไม่ได้จับอะไรไม่ได้
อืมอืมอ๋อตรงนี้แรงเรามีที่แขนแต่ที่ตรงข้อมืออะไรพวกนี้ไม่มีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับไม่มีเลย
อืมแล้วฝึกเรื่องรีดผ้าเองต้องดูแลอะไรตัวเองบ้างไหมครับ
ใช่ครับ ทำความสะอาดห้อง
ทำเองด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ตอนอยู่ที่บ้านทำไหมใครดูแลไหมตอนสมัยอยู่ที่บ้าน
ตอนอยู่ สมัยอยู่ที่ว่าก็มีพ่อมีแม่
อืม
คอยช่วยตลอดครับ
ครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ออกมาใช้ชีวิตเองอะเนาะ
ใช่ครับ
อืม เขาไม่มีเครื่องซักผ้าเหรอครับ
ที่จริงมันมีแต่มันต้องออกไปไกลหน่อยครับที่ซักเองเพราะว่าเหมือนได้ออกกำลังแขนไปด้วยครับ
อ๋อฝึกไปด้วยในตัว
ใช่ครับ
พี่สงสัยแล้วเรามีแรงบีบ บิดผ้าไหมครับ
ไม่มีแรงครับแต่จะใช้วิธีอื่นครับอย่างเช่นกดเอาหรือไม่ก็
อืม
ผ้าไว้กับกำแพงแล้วก็รูด
น้องเขารีดเสื้อให้เราเราซักผ้าให้น้องเลยครับ
ใช่ปกติก็ผมจะซักอยู่ที่ประมาณรวมกัน2คนก็
เอาจริงเหรอ
อยู่ประมาณ5ตัว6ตัว
อืมอืม
ครับ สามารถพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปได้ครับ
อืม
ตอนแรกก็ลำบากมากครับทำเองไม่ได้แต่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
ทำไปทีละขั้นตอน
อืม
ค่อยๆฝึกไป
ครับ
วันหนึ่งมันก็ได้ครับ
อืม
คนพิการก็ต้องออกมาแสดงให้เห็นออกมาสู่สังคมให้คนในสังคมได้เห็นว่าคนพิการก็สามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้แล้วก็ทำได้เหมือนคนทั่วไปลำบากแต่ก็ทำได้ ต่อให้ทำช้า กว่าก็ทำได้ ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วก็รู้จัก ออกไปเผชิญโลกแสดงให้เขาเห็นก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเรานอนรออยู่อย่างเดียวให้เขามาช่วยเหลือเราแบบนี้มัน ไม่ทางเข้าใจเราหรอกครับ เราต้องแสดง ความสามารถให้เขาเห็นแล้วเขาจึงจะ เข้าใจเรามากขึ้น